เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินเปรียบดังกระเป๋ารั่วในช่วงนี้มีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ก็จ่ายออกมากเท่านั้นเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสำเร็จในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ในตอนนี้สมกับที่รอคอยมานานแสนนานเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่อยู่ด้วยกันยิ่งพากันเจริญก้าวหน้าส่วนคนโสดตอนนี้ถึงแม้ว่ายังโสดเพราะคุณกำลังสนุกกับการสร้างเนื้อสร้างตัวแต่สักพักความรักก็จะเข้ามาหาคุณเองสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินเรื่องของเงินเงินทองทองตอนนี้ก็จะมีโอกาสมีรายได้มากกว่า1ช่องทางของการงานตอนนี้คุณจะต้องอดทนอีกหน่อยอีกไม่ช้าแล้วดวงการงานของคุณสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็จะเบาลงงานของคุณจะลงตัวมากขึ้นแต่ตอนนี้ก็ต้องทนไปก่อนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่บางทีก็เบื่อเบื่อมีคู่ก็เหมือนไม่มีส่วนคนโสดแม้ว่าจะโสดแต่ก็มีความสุขดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีเรื่องให้คุณโฟกัสก็คือเรื่องของรายจ่ายของการงานมีงานหลายงานมาเข้ามาพร้อมๆกันจนทำให้คุณแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยก็ว่าได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักของคุณเรียกว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงมากคนโสดตอนนี้ยังไม่มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินดวงชะตาของคุณดีขึ้นอุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินของคุณก็เริ่มลดน้อยลงสวนทางกับความสำเร็จที่มากขึ้นเรื่องของการงานมีงานหลายงานเข้ามาพร้อมๆกันทำเอาคุณแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทีเดียวก็ว่าได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่สำหรับคู่ของคุณเรียกว่าเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ที่มั่นคงมากส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้คบหากับใครจริงๆจังๆในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากในช่วงนี้คุณสามารถหาเงินได้มากแต่พอเงินเข้ามาปุ๊บก็มีเรื่องให้จ่ายออกทันทีเรื่องของการงานดวงการงานของคุณดีไม่มีลิมิตชีวิตไปเกินฝันความสำเร็จอยู่ตรงหน้ารอคุณเอื้อมมือไปคว้ามาก็เท่านั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่หัวใจดวงนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยนแปลงส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนดีๆที่นานๆจะได้พบสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์รวยจัดหนักจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆเรื่องของการงานแม้ว่าจะเหนื่อยจะท้อแต่ความสำเร็จที่ได้มาก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ บางทีก็มีเถียงกันบ้าง ด้วยอุปนิสัยที่แตกต่างกัน ส่วนคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบคู่แท้สักทีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินขอให้คุณเตรียมเงินสำรองเอาไว้ เพราะช่วงนี้มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายอยู่บ่อยๆ เรื่องของการงานดวงการงานของคุณเริ่มฉายแววความสำเร็จแล้ว หากหวังเรื่องเล็กๆ จะได้สมหวังในเร็ววันนี้ แต่หากหวังเรื่องใหญ่จะสำเร็จแน่ แต่อาจจะช้าหน่อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง ก้าวหน้าไปทีละขั้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบกับคนดี แต่ใจของคุณนั้นจะลงตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่า ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ